สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ใหม่แท้ 50,000 กิโลเองนะ Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2e เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดี ประหยัดน้ำมันและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูอีโคคาร์ที่น่าใช้และก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ Toyota Yaris 1.2e เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ ไมล์ 50,000 แท้ค่ะ มือแรกนะคะ สภาพป้ายแดงประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ แอร์เย็นสุดๆเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ขับดีมากๆเลยนะคะ ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยค่ะ ในด้านหลังค่ะ ขนของได้เยอะนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทจัดได้เต็มเลยนะคะ ถ้าคนซื้อประวัติดีนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 เบนซินประหยัดสุดๆเลยค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถคันนี้ขับดีจริงๆนะคะ สมบูรณ์เลยแหละ พร้อมใช้งานเลย ประหยัดสุดๆเลยค่ะ คุ้มค่า น่าใช้มากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์2วันทำการทราบผลนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ